แนะนำไอเทมใหม่ๆที่มาแรงแซงโค้งสุดๆ ฮัลโหล สวัสดีค่ะจุนะคะ วันนี้เรามาในธีมของน้องใหม่ไฟแรงนะคะ มาแรงแซงโค้งพวกนี้จะเป็นไอเทมที่จิ๊บเพิ่งได้ทดลองมาใช้นะคะ ไม่เคยแนะนำมาก่อนในช่อง แต่รู้สึกว่าเขาทำได้ดีมากๆ จนต้องยกเขาขึ้นมา showcase ถ้าอยากรู้ว่ามีตัวไหนบ้างก็ไปดูกันเลยค่ะ Let's go ขอเริ่มจากน้องใหม่เซตแรกก่อนนะคะ Line Azelaic Acid จาก VT ค่ะ เรามาเริ่มจาก Cleansing Oil ก่อนเลยนะคะ เรียกว่ามาแรงแซงโค้งของจิ๊บมาก จิ๊บเป็นคนที่ใช้ Cleansing Oil ทุกวันเลยนะคะ เพราะว่าจิ๊บทำ Double Cleansing ทุกวัน เรื่องมากมากๆนะคะ เวลาจะต้องเลือก oil ที่เราชอบ ตัวนี้จุดเด่นอย่างแรกเลยนะคะ กลิ่นของเขาค่ะทุกคน เพราะจิ๊บไม่เคยเจอกลิ่น oil ไหนนะคะ ที่ทั้งมีความหอมหวานสดชื่นขนาดนี้มาก่อน คือเนื้อ oil ส่วนใหญ่ที่เราเจอนะคะ ถ้าไม่ใช่แบบเหม็นหืนไปเลย ก็อาจจะแบบเป็นกลิ่นแนวแบบธรรมชาติ ความ green green เขียวๆนะคะ แต่อันเนี้ยหอมหวานมีความเลมอน มีความขนม ตัวนี้นะคะเขาจะมีทั้ง AHA BHA PHA LHA นะคะ เรียกว่ารวมมิตร แต่เขาใส่มาในปริมาณที่กำลังอ่อนโยนนะคะ เวลาจิ๊บใช้อะไม่ได้รู้สึกถึงความระคายเคืองบนหน้าเลย เนื้อ oil ของเขาอะเห็นความแบบตุ๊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 บนะคะ มันไม่ใช่ oil แบบหนาๆหนักๆ หรือมี body เยอะๆ เขาจะเป็น oil ที่แบบบางเบามากๆ ตัวนี้นะคะใช้ในการนวดหน้าได้ดี คือเพื่อนๆก็น่าจะเคยได้ยินนะคะ ของหลักการที่ใช้น้ำมันในการดึงน้ำมันออกมา ใครที่แบบมีปัญหาแบบรูขุมขนกว้าง หรือรู้สึกว่าตัวเองอะมีปัญหาพวกสิวเซียน blackheads นะคะ สามารถใช้ตัวนี้นะคะในการนวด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 ในการดึงพวกสิ่งสกปรกนั้นออกมา ตัวนี้คือ azelaic acid นะคะ Cica Exosome จาก VT ค่ะ จิ๊บเดาว่า Cica Centella เพื่อนๆน่าจะเคยได้ยินบ่อยนะคะ แล้วก็รู้ว่าเขาเป็นตัวที่โด่งดังมากในเรื่องของการปลอบประโลมผิว แต่สำหรับ azelaic acid นะคะ บางคนอาจจะยังไม่รู้จักแต่ว่าเขาเป็นอีกสารตัวหนึ่งนะคะ ที่จิ๊บมาเริ่มใช้ช่วงนี้แล้วแบบ เฮ้ย มัน work มาก azelaic acid นะคะ เขาเป็นสารที่สามารถช่วยในการกำจัดเชื้อแบคทีเรียนะคะ ที่สามารถทำให้เกิดสิวได้ นอกจากนี้เขายังสามารถช่วยในเรื่องของการควบคุมความมันส่วนเกินได้ด้วยนะคะ ก็เลยเป็นสารที่เหมาะมากสำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องสิว ผิวมันหรือรู้สึกว่ารูขุมขนกว้าง ในส่วนของตัว VT นะคะเขายังเสริมสารช่วยในการปลอบประโลมมาอีกหลายตัวนะคะ Cica Centella นะคะ แล้วก็จะมีตัวใบพลูคาวนะคะ ที่ช่วยในการปลอบประโลมผิวได้ค่อนข้างดีเลย เนื้อของเขานะคะจะมีความเหลว แต่ว่าเวลาเกลี่ยไปอ่ะเขาจะมีความรู้สึกมันๆ แล้วก็เคลือบผิวหน่อยๆ คนที่ไม่ชอบความรู้สึกของความมันเลยจิ๊บบอกได้เลยว่าตัวนี้อาจจะยังไม่ได้ถูกใจเท่าไหร่ แต่สำหรับใครนะคะที่มีปัญหาเหมือนจิ๊บคือเป็นคนที่ผิวมันขาดน้ำคือไม่ใช่แค่แบบมันเฉยๆอะแต่มันเพราะว่ามาจากความแห้งข้างในนะคะ หาพวกอะไรที่มีความแบบเป็น oil หน่อยๆ มาเสริมนะคะ จะช่วยผิวได้มากๆ เพราะความชุ่มชื้นที่ดีนะคะสำหรับผิวอะต้องมีความ balance ระหว่างน้ำกับน้ำมัน ตอนเช้าอะสำหรับจิ๊บนะ ไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ แต่สำหรับตอนกลางคืนนะคะเลิศเรื่องจิ๊บสังเกตได้มากที่สุดเลยนะอ่ะ1เรื่องของสิวนะคะ ที่มีการลดลง 2 เรื่องของความเรียบเนียนรูขุมขนดูกระชับ พวกความมันที่ตอนแรกเรารู้สึกว่าเป็นความมันอะที่หลังพอเราใช้ไปเรื่อยๆอะเราเริ่มชินกับเขาแล้วก็เริ่มรู้สึกว่ามันเป็นเหมือนกับความชุ่มชื้นที่แบบเป็นการเคลือบปิดผิวอีกที และจิ๊บเป็นคนที่ปกติผิวจะระคายเคืองง่าย ผิวมีความแบบแสบแดงอะไรได้ง่ายนะคะ ตัวเนี้ยพอเสริมเขาเข้ามาใน routine นะคะจิ๊บรู้สึกว่าเรื่องพวกเนี้ยดีขึ้นจริงๆ 2 ตัวนี้นะคะ ใครที่มีปัญหาพวกเป็นสิวง่าย มีปัญหาเรื่องของความมันส่วนเกิน หน้าแดงง่าย ต้องการการปลอบประโลม แต่ว่า เบื่อแหละพวกสารแบบเดิมๆ อย่างแบบ cica เอย panthenol เลยที่ปกติจิ๊บจะแนะนำอะลองเปิดใจให้ azelaic acid นะคะ ในเทรนด์ที่จิ๊บเห็นว่ามันน่าจะกำลังมานะคะ นี่จะเป็นอีกหนึ่งสารที่น่าจะโด่งดังขึ้นมามากๆ โดยเฉพาะตอนนี้ที่แบบเกาหลีหลายๆแบรนด์อะจิ๊บเริ่มเห็นนะคะว่าเขาเริ่มมาเล่นตัวนี้มากขึ้น skincare น้องใหม่อีกตัวหนึ่งนะคะ ที่ตอนแรกจิ๊บใช้แล้วจิ๊บแบบฉันจะชอบเธอได้เหรอ ตัวนี้เลยค่ะจาก Cosrx เขามีส่วนผสมของ Panthenol แล้วก็ Hyaluronic Acid นะคะ เป็นตัวเด่นๆของเขา สารเหล่านี้เป็นตัวที่จิ๊บพูดถึงบ่อยมากนะคะ Ceramides Panthenol Hya พวกเนี้ยเป็นตัวที่ช่วยในการเติมความชุ่มชื้น แล้วก็ช่วยในการดูแลเรื่อง barrier ของผิวได้ดีมาก ตอนแรกอะจิ๊บรู้สึกว่าไม่น่าจะ work เพราะว่าเนื้อเขาเป็นอย่างนี้ค่ะ เป็นเนื้อครีม ไม่ค่อยได้แนะนำ moisturizer เนื้อครีมเท่าไหร่ เพราะส่วนตัวจิ๊บรู้สึกว่าเขาจะมีความหนักหน้าเกินไป ครีมของเขาเป็นครีมที่เกลี่ยง่ายมาก เขาจะมีความแตกตัว แต่ไม่ใช่ความแตกตัวแบบน้ำ เป็นความแตกตัวแบบครีมที่เคลือบผิว และความเคลือบผิวของเขาอะทำได้คล้ายๆกับตัว VT ก็คือเป็นความเคลือบผิวที่บางเบาสำหรับใครนะคะ ที่รู้สึกว่าตอนกลางคืนหน้ามีความแห้งลงได้ง่าย โดยเฉพาะใครที่นอนแบบพวกห้องแอร์หรืออะไรพวกเนี้ย ตัวเนี้ยเป็นตัวที่จะรู้สึกว่า work มากๆในการใช้เคลือบปิดผิวเป็น step สุดท้าย ใครที่แบบรู้สึกว่าช่วงเนี้ยผิวกำลังแพ้ง่ายมากๆ หรืออาจจะเป็นคนที่แบบทำพวกแบบหัตถการมาหรืออะไรพวกนี้นะคะ จิ๊บว่าตัวเนี้ยน่าจะใช้ได้เลย คือถ้าใครจำได้นะ จะมีมอยส์เจอไรเซอร์ตัวหนึ่งนะคะ ที่แบรนด์เขาออกจากประเทศไทยไปแล้วทุกคนมอยส์เจอไรเซอร์นะคะ ที่เป็นหนึ่งใน Holy Grail ของจิ๊บที่จิ๊บชอบมากๆทำเรื่องของน้ำมันแล้วก็น้ำออกมาได้แบบดีได้perfect มากนะคะ มีความใกล้เคียงมากมากในเวอร์ชันที่จิ๊บแอบชอบกว่าด้วยซ้ำเพราะว่าจิ๊บรู้สึกว่าตัวนี้นะคะ เนื้อของเขาอ่ะจะมีความบางเบากว่าหน่อยนึงถ้าเทียบกับตัวนั้น เป็นตัวสำหรับ dry skin นะคะ ที่จิ๊บรู้สึกว่าคนผิวมันขาดน้ำก็ใช้ได้นะคะ แล้วตัวนี้พอใช้ไปเรื่อยๆนะคะจิ๊บรู้สึกว่าผิวอ่ะมันเหมือนมีความแบบนุ่มขึ้นนะทุกคน น้องใหม่อีกคนนึงในหมวดของ skincare นะคะ ที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยเพราะช่วงนี้ใช้เขาบ่อยมาก Hydrogel Eye Patch จาก Cosrx ค่ะ และ Essence ของเขานี่คือชุ่มฉ่ำมาก ตัวนี้เขาจะมีส่วนผสมของเพปไทด์แล้วก็คอลลาเจนนะคะ ที่จะช่วยในการเติมความชุ่มชื้น แล้วก็ทำให้ผิวของเรารู้สึกเต่งตึง work มากๆนะคะสำหรับวันไหนที่เรารู้สึกว่าหน้าโทรมๆหรือต้องการการ boost อย่างเร่งด่วน เขาจะไม่เหมือนกับพวกแผ่นมาสทั่วไปที่เวลาเราทิ้งไว้บนหน้านานๆเราจะรู้สึกว่าเริ่มมีความแห้งลง หรือว่าแบบดูดน้ำออกไปจากหน้านะคะ ตัวนี้ด้วยความที่เขาเป็น hydrogel อะจิ๊บสังเกตว่าเขาสามารถวางไว้บนผิวได้ค่อนข้างนานนะคะ โดยที่เขาไม่ได้แห้งลง จะมีทั้งตัวที่ช่วยในเรื่องของความกระจ่างใสนะคะ แล้วก็เป็นตัวที่ช่วยในเรื่องของการปลอบประโลมด้วย และรูปร่างของเขาอะค่ะ ออกแบบมานะ สามารถแปะทั้งใต้ตานะคะ ร่องแก้มได้ดีมากๆนะคะ เราจะรู้สึกได้เลยว่าผิวบริเวณนั้นนะคะ มีความอิ่มฟูมากขึ้น ถ้าจะแปะบริเวณอื่นตามคอตามหน้าผากอะไรพวกนี้ก็ทำได้อะคือมองให้เขาเป็นเหมือนกับมาสแล้วตัวนี้นะ ถ้าสมมติแช่ในตู้เย็นนะคะ เอาออกมาจิ๊บสังเกตว่าเขาสามารถช่วยแบบลดอาการตาบวมตอนเช้าได้ดีด้วยเหมือนกันค่ะมาสปุ๊บแล้วก็ไปทำอะไรอย่างอื่นได้นะคะ จะนั่งดูซีรีส์จะนอนจะกินขนมอะไรก็ได้ มันก็ยัง work อยู่ดี ตัวต่อมานะคะขอแนะนำสำหรับใครที่ต้องการบำรุงฟื้นฟูผมนะคะ nigao นะคะ Speed Repair Hair Treatment ตัวนี้นะคะเป็นน้องทรีทเมนต์ที่จิ๊บใช้แทนครีมนวดไปเลยค่ะทุกคน จิ๊บเป็นพวกที่แบบชอบอะไรเร็วๆนะคะ จิ๊บทานวดนวดสักพัก จิ๊บก็ล้างออกเขายังให้ผมที่นุ่มสลวยนะคะ สวยเก๋อยู่ ถ้าสมมติเพื่อนๆทิ้งไว้ 3 นาทีตามที่ทางแบรนด์แนะนำอะผมจะยิ่งนุ่มแล้วก็ยิ่งมีความหอมติดทนนะคะ แต่ส่วนตัวจิ๊บนะขนาดเป็นคนเร่งรีบขนาดนั้นนะคะ ก็ยังรู้สึกว่าเอ้ย work อยู่ดีนะคะ ที่สำคัญที่สุดของตัวนี้กลิ่นดีมาก เป็นกลิ่นแบบแนว powdery นะคะ แป้งเด็กที่แบบสะอาดสะอาด ไม่ได้มีความแป้งเกินไป ยังมีความนวลนวลนัวนัวติดทนทานมากๆ ผลิตภัณฑ์ดูแลผมบางตัวนะคะ เวลาเราใช้เรานอนแล้วแบบข้ามคืนวันต่อมากลิ่นก็จะหายไปแล้ว แต่ตัวเนี้ยเป็นตัวที่นอนข้ามคืนวันต่อมาทั้งวันผมยังหอมอยู่ หอมถึงขั้นที่คนทักเขาดูแบบธรรมดามาก แต่ว่าสิ่งที่จิ๊บได้จากเขานี่คือแบบเลิศเลอจริง ๆ และอย่างช่วงที่ผ่านมาจิ๊บแบบย้อมสีผมเยอะมาก อันนี้คือจิ๊บเพิ่งย้อมกลับนะคะ มาเป็นสีเข้ม ตัวนี้เป็นหนึ่งในตัวนะคะ ที่แบบพอเอาใส่เข้ามาใน routine จิ๊บรู้สึกว่าผมมันมีความนุ่มลื่นขึ้น จากผมที่ก่อนๆอาจจะมีความแบบหยาบกระด้าง แห้งตึงอะไรประมาณนี้ ผมแห้งตึงได้ด้วยเหรอ แห้งแห้งหยาบกระด้าง ขอมาที่หมวดเมคอัพกันบ้างนะคะ ตัวแรกที่อยากจะแนะนำตอนนี้เลยก็คือน้องลิปใหม่ล่าสุดที่จิ๊บเพิ่งได้มานะคะ จาก Odd Type เนื้อของเขาก่อน ปุ๊บ อันนี้ทาแบบหนักมือ อันนี้ทาแบบเบาๆมือ ลิปตัวเดียว สามารถให้ texture ที่ต่างกันได้มากขนาดไหน สีสวยมาก เห็นความแบบ ฉ่ำของเขาไหมทุกคนสไตล์ลิปฉ่ำก็ไม่ได้ติดทนอะไรขนาดนั้นนะ แต่จิ๊บรู้สึกว่าเขาเป็น topper ที่สวยมากๆ เทคนิคจิ๊บชอบใช้เขานะคะ คือจิ๊บอะจะใช้พวกแบบลิป matte หรือลิปตัวที่ติดทนอะทาไปก่อนเป็น base layer นะคะ จากนั้นจะใช้เขาเป็น topper ทุกคนเห็นความแบบฉ่ำวาว ความเล่นแสง ความปากบอลลูนของเขาไหมคะ แล้วเป็นลิปที่แบบกลิ่นอร่อยมาก เขาจะมีความแบบเป็นคาราเมลหวานๆนะคะ คือลิปบางตัวต่อให้เขามีความฉ่ำวาวนะคะ เราจะรู้สึกว่าแค่ฉ่ำวาว แต่ไม่ได้ให้ความชุ่มชื้น แต่ตัวนี้เป็นตัวที่พอทาลงไปนะคะ เรารู้สึกจริง ๆ ว่าเขาอะให้ความชุ่มชื้นกับริมฝีปากของเรา ต่อให้เราอะซับความวาวของเขาออกไปแล้วนะคะ ความชุ่มชื้นก็ยังเหลืออยู่ เป็นลิปที่เหมาะมากๆสำหรับคนที่มีปัญหาปากแห้งง่าย ถ้าเพื่อนๆทาแบบค่อนข้างเยอะนะ มันจะมีความแบบหง่ำแบบหนึบๆเยิ้มๆนิดนึง แต่ถ้าสมมติว่าเราทาแบบบางๆนะคะ เป็น layer แบบบางๆ แค่เนี้ย oil ที่เคลือบปากบางเบามากๆ ให้ความรู้สึกของความปากชุ่มชื้น ไม่ได้รู้สึกแบบเหนอะแบบรำคาญอะขนตาจับช่อแบบมีกาวในตัว เป็นตัวที่สบายตามาก ใครที่เคยลองใช้แบบพวกขนตาแม่เหล็กนะคะ ก็จะรู้ว่าเวลาเราใช้อะบางครั้งอะมันจะยังมีความรู้สึกเหมือนกับมีอะไรติดตา ทุกคนเข้าใจปะมันจะมีความแบบไม่ค่อยรู้สึกมั่นใจ เพราะว่าอย่างส่วนตัวเจ๊ว่าเป็นคนที่เวลาใช้พวกขนตาแม่เหล็ก ก็อาจจะกระพริบตาบ่อยมั้งหรืออะไรไม่รู้ มันจะชอบมีความหลุดเลื่อนระหว่างวันนะคะ แล้วก็ต้องคอยแบบแม็กใหม่ <laughs> แม็กใหม่ คอยประกบเป็นแม่เหล็กใหม่นะคะ แต่อย่างเงี้ยค่ะ พวกที่มีกาวในตัวอยู่ทนมากๆนะคะ จิ๊บไม่รู้ว่ายี่ห้ออื่นเป็นยังไง แต่ว่ายี่ห้อเนี้ยสำหรับจิ๊บนะคะ ความเหนียวอะไรของเขาเนี่ยคือดีมาก และอีกอย่างหนึ่งที่จิ๊บชอบของตัวนี้นะคะ พอแปะไปแล้วไม่รู้สึกเลย เบามากๆนะคะ ไม่รู้สึกเหมือนกับมีอะไรติดอยู่บนขนตาเลย แล้วตัวเนี้ยเขาจับช่อให้แล้วนะคะ ในตาข้างหนึ่งอะเราก็จะใช้แบบประมาณ 3 ช่อ ตามที่เขาเรียงมาให้เลยทุกคน แปะใต้โคนขนตานะคะ อันนี้คืออยากจะย้ำทุกคนเนียนมากธรรมชาติมากนะคะ ตัวนี้เขาบอกว่าสามารถใช้ซ้ำได้ด้วยนะ เคยลองพยายามใช้ซ้ำแล้ว มันก็ยังใช้ซ้ำได้ แต่ว่าถ้าอยากจะได้แบบเนียนจริงๆนะคะ จิ๊บแนะนำว่าให้ใช้เซตใหม่ดีกว่า ตอนจบวันนะ คือง่ายมากก็แค่ดึงถอดดึงถอดดึงถอด คือใช้ชีวิตได้สะดวกมากๆนะคะ น้องใหม่ตัวต่อมานะคะ ที่จิ๊บเพิ่งได้มาสดๆร้อนๆ แต่ว่าลองใช้แล้วชอบมาก แล้ววันนี้ก็คือใช้อยู่เหมือนกันนะคะ นี่ blush นะคะจากเปีย เปียเขาจะมี blush รุ่น last blush ของเขานะคะ ที่ดังมากๆอยู่แล้ว ตัวนี้เขาเป็น packaging ใหม่นะคะ แล้วก็มีสีใหม่มาเพิ่มเติมด้วย มีสีเก่าบางสีนะคะ ก็เป็นว่าเพื่อนๆลองไปเลือกดูว่าชอบสีไหนนะคะ สิ่งที่จิ๊บอยากจะแนะนำตัวนี้มากๆนะ คือเขาเป็น blush ที่เนื้อนุ่มมาก เนื้อเนียนมากละเอียดมากนะคะ เราใช้แปรงวนๆไปอ่ะเขาจะมี fall out นะคะ ค่อนข้างเยอะ แต่ถ้าสมมติใครไม่มายเรื่องนี้นะคะ แล้วก็ชอบความแบบเนียนละเอียดแบบเบลอรูขุมขนอะไรของเขาเนี่ย จิ๊บทาผสมสีกันนะคะ แต่จิ๊บจะบอกให้เพื่อนๆว่าจิ๊บอะใช้สีไหนตรงไหนบ้างนะ 11 นะคะ Lively Coral เขาจะเป็นสีชมพู coral ประมาณนี้ ทั่วแก้มตรงนี้นะคะ Mute Dahlia นะคะ สีแรกอาจจะมีความ warm tone มากกว่านะคะ สี Mute Dahlia เนี่ยจะมีความแบบติด neutral มากกว่า ม่วงๆหน่อยนึงด้วยนะ กึ่งๆเป็น point color นะคะ ตรงแบบบริเวณตรงกลางอะทุกคน สี 09 อ่อนมากเห็นปะเห็นความอ่อนของเขาปะใช้เขาสำหรับการเติมความกระจ่างใสให้กับใบหน้า คือใช้เป็นกึ่งๆเหมือนแบบแป้งชมพูอะทุกคน ตัวเนี้ยจิ๊บจะใช้บริเวณหน้าแก้มเลยค่ะทุกคน 15 นะคะ Cinnamon Rose สิ่งที่จิ๊บชอบของสีนี้มาก คือเขาเป็น contour ที่ไม่ได้ติดเหลืองเกินไป แล้วก็ไม่ได้ติดเทาเกินไปค่ะ เวลาเราอยากได้สีที่แบบมีความ cool ๆหรือว่ามีความแบบ neutral ในการ contour นะคะ เราจะรู้สึกว่าทำไมบางครั้งมันเทาเกินไปสำหรับจิ๊บที่เป็นคนแบบโทนผิวติดเหลืองมากๆนะคะ ตามชื่อเขาอะ Cinnamon Rose นะคะ จิ๊บคะกุหลาบกี่โมง แต่ถ้าจิ๊บดูอย่างเงี้ยจิ๊บรู้สึกว่าเขาจะมีความแบบกึ่งกึ่งชมพูขึ้นมานิดนึง ติดแดงหน่อยนึงหรอ เป็นสี contour ที่จิ๊บรู้สึกว่าไม่ค่อยเห็นในแบรนด์อื่นๆที่จิ๊บเคยเห็นมา เม็ดสีอะไรของเขาเนี่ยคือละเอียดมาก เป็นตัวที่แบบพอใช้นะ รู้สึกเหมือนกับหน้าแก้มเราอะเบลอไปเลย ปัดเยอะแค่ไหนนะคะ หน้าก็ไม่แป้ง เหมือนกับแก้มแบบสีน้ำ แก้มที่แบบมีความนวลสุดๆ สุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดนะคะ Single Eyeshadow ที่จิ๊บได้มาจากทาง romand นะคะ ขออนุญาตเทกระจาดออกมาตรงนี้นะคะ เรียกว่าเป็น Single Shadow นะคะ ที่มีหลากหลายสีหลากหลาย texture ให้เลือกมาก สามารถ customize ด้วยตัวเองเลยว่าเราอยากใส่สีไหนเข้าไปในตลับของเรา สีที่จิ๊บอยากจะแนะนำให้เพื่อนๆว่าจิ๊บชอบมากและรู้สึกว่าเป็นสีที่แบบดัดแปลงใช้ได้หลากหลายมากนะคะ M17 นะคะ สี Pony Eyeshadow หรือว่าใช้ในการแบบ contour ใช้ในการทาพวกคิ้วอะไรของเรานะ สวยมากต่อให้ทาเป็นสีเดียวๆนะ ก็ยังสวยอะเห็นความแตกต่างระหว่างตาข้างนี้กับตาข้างนี้ไหมคะ ปุ๊บปุ๊บเรียกไงอะละมุนตุ้น แล้วก็สวยแบบธรรมชาติ สวยกว่าธรรมชาตินิดนึง G02 นะคะ Butter Ring สวยแพง งงเวอร์ คือจิ๊บหลับตาอยู่จะไม่แน่ใจว่ามันเห็นในกล้องหรือเปล่านะคะเธอเป็น oil หรือเปล่าทำไมถึงฉ่ำวาวขนาดนี้ เกิดลืมสวอชสี My Pony ให้ดู อ่ะเดี๋ยวจิ๊บลองสีเข้มๆให้ดูอีกสีหนึ่งนะคะ น้ำตาลน้ำตาลเทาๆเหลือบม่วง shimmer ก็จะเป็นเนื้อแบบเนียนๆอย่างนี้ ส่วน glitter เนี่ยจะมีความแบบวาวมากกว่า แล้วก็จะมีความเป็นกากเพชรมากกว่านะคะ เราชอบสีไหนก็เลือกซื้อสีนั้นนะคะ แล้วก็มาใส่ใส่ๆใน palette ของเราปึ๊บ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 แค่นี้เลย เห็นความแน่นของเม็ดสีปะ G S แล้วก็ M นะคะ G คือ glitter S ก็คือ shimmer แล้วก็ M ก็คือ matte ถ้าสมมติว่าเราเอา shadow มาแล้วก็อย่างนี้ก็เป็น blush ได้เหมือนกันกลายเป็นว่าหน้าชมพูขึ้นมาทันที เพื่อนๆอาจจะดูแล้วแบบพี่จิ๊บคะ มันโทนต่างกันยังไง shimmer ก็มีหลายสีนะ แล้วคือบางสีต่างกันแค่นิดเดียวนะคะ เรียกว่า customize ได้มากๆอะสีขาวเนี่ยเป็นสีที่ทำยากมาก เพราะว่าถ้าสมมติว่า pigment ไม่สวยนะ blotchy อะทุกคนเห็นนะว่าขาว S08 นะคะ Pink Char Shimmer Under Eye น่าจะสวยมาก ใช้ทั้ง contour ใช้ทั้งทาคิ้ว ใช้ทั้งเป็น base อะไรได้หลากหลายมากค่ะทุกคน พวกสีสไตล์น้ำตาลน้ำตาลเนี่ยค่ะเป็นสีที่จะรู้สึกว่า work แล้วควรจะมีเหมือนกัน สามารถไป customize ตามใจชอบได้เลย ทั้งหมดนี้นะคะ ก็เป็นน้องใหม่ไฟแรงที่จิ๊บได้ทดลองช่วงนี้ แล้วก็ชอบมากจนต้องเอามาแนะนำให้กับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆรู้สึกว่าคลิปนี้ได้ให้ประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งจะไม่พลาดเวลาจิ๊บอัปโหลดวิดีโอต่อๆไปค่ะ วันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย